สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Honkai Star Rail นะคะ โดยที่ วันนี้แม่บ้านจะมาเปิดตู้ Sliverwolf นะคะ ก็คือ นั่งคิดอยู่นานมาก เพราะตอนแรกอะตั้งใจว่าจะรอตู้หลัวชานะคะ ซึ่งน่าจะเข้าประมาณสิ้นเดือนนู่นเลย แต่ว่า เนื่องจากว่าเดี๋ยวพาไปดูเลยแล้วกัน <laughs> เนื่องจากว่าตู้ Sliverwolf นี้นะคะ มี Serval ด้วยแล้ว Serval เนี่ยถึงแม้จะเป็นตัว4ดาว แต่ว่านางเป็นตัวหลักของแม่บ้านเลยนะคะ ก็คือเล่นเพราะความชอบล้วนๆด้วยส่วนหนึ่งก็เลยแบบ มีความสนใจว่าอยากจะเปิดเพื่อทำ Serval 4ดาวนะคะ หรือว่าถ้าออกเป็นดันเฮงด้วยก็ดีนะคะ แต่จะโฟกัสไปที่ Serval มากกว่า เพราะว่าอยากได้ Serval นั่นเอง แล้วทีนี้แม่บ้านก็ไปลองเล่น Sliverwolf มาแล้วนะด้วยนะคะ ก็ โอเคอยู่ แล้วก็แม่บ้านยังไม่มีตัวที่เป็น เรียกว่าอะไรธาตุเนี้ยธาตุนี้แบบเจ๋งๆเลยนะคะ แล้วก็โอเค Sliverwolf ก็เป็นผู้หญิงด้วยเนาะ ก็ไม่ได้แบบ จังไงเดี๋ยวเราก็อยากได้แบบทีมหญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำได้ <laughs> แต่เกมนี้ก็รู้สึกแบบโดนตัวผู้ชายตกเยอะมากนะคะ เพราะว่าดันเฮิงร่าง5ดาวนี่แม่บ้านก็รออยู่เนาะ แม่บ้านไม่รู้ออกเสียงไอ้ตัวดันเฮิงถูกเปล่านะ แต่ก็นั่นแหละ ก็เลยแบบยังไงดียังไงดีก็เลยบอก แต่ก็แบบ Serval มันเข้ามาตู้นี้ด้วย แล้วก็ถ้าได้ Sliverwolf ก็ดีอยู่ เพราะว่าก็เอาไปใช้งานได้นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ควรจะมีครบทุกธาตุแหละเนาะ ซึ่งเราก็แบบ สองจีสองกันสองจีสองจี แต่เอาเป็นว่าอะเราก็เลยตัดสินใจว่าจะเปิดนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรถ้าเกิดแม่บ้านได้ Sliverwolf นะคะ ก็คือเก็บวางเอาไว้ใช้งานได้ แล้วก็เมื่อกี้ไปลองมาก็โอเคเลยแล้วก็อยากได้ อยากได้ Serval 6 C6 ด้วยนะคะ ถ้าทำได้เนาะ ตอนนี้ก็ C2 แล้วด้วย ก็เลยแบบ โอเค ก็เดี๋ยวของหลัวชา เดี๋ยวเราคิดว่ากันเนาะ ก็อาจจะต้อง ก็พยายามเนี่ยจะดองแล้วก็เอาเฉพาะตัวที่แบบต้องการนะคะ ก็มาดูกันว่ามันจะต้องการันตี 90 โลหรือเปล่านะคะ ก็มาลุ้นไปด้วยกันเลย ถ้าพร้อมแล้ว ก็ ลุย จะเปิดแล้วนะนะ โอเคแม่บ้านก็จะไปแบบช้าๆนะคะ เราจะได้มาลุ้นไปด้วยกันเนอะ โอเค อวยพรให้แม่บ้านหน่อยนะคะ แบบขอไม่ต้องการันตีละกัน หรือถ้าการันตีก็ขอให้ไม่หลุดเรทนะ <laughs> โอเค มีอยู่ตัว35ใบอันนี้ก็น่าจะเปิดได้สักประมาณ ก็การันตีพอดีแหละ แล้วก็แบบ ไม่อยากเจ็บเยอะเท่าไหร่ ก็ขอให้ออก4ดาว ถ้าออก4ดาว คือ4ดาวน่าจะออกแน่ๆแหละ แต่ขอให้ออกเป็น Serval นะคะ ขอ Serval เยอะๆ จัดไป ปืนซึ่งตรงนี้มันก็ดูได้ด้วยนะ โหไม่รุ้งนะไม่รุ้ง ก็พอจะดูออกอยู่นะตรงนั้นมันจะแบบมีแสงเล็กๆแต่อันนี้มันไม่มีนะฮะก็น้องก็เป็น4ดาวนะคะไม่ได้ออก5ดาวแต่อย่างใด ก็น่าจะเป็น Serval แหละออก Serval ให้ฉันเถอะ please โอ้ ออกไอ <laughs> เจ้าน้องแอตตาซึ่งไม่ได้ใช้นะ เหมือนแบบดวงมีแต่กำบังยังไงก็ไม่รู้ ไม่เป็นไร อุ้ย ตัวนี้ไม่มีความรุ้งอะไรเลยซึ่งก็คือยังไม่ออก5ดาวนะคะแต่ก็แบบ Serval 4ดาวออกแน่นอนเพราะว่ามันจะเหมือนกับการันตีเป็นตัว4ดาวหรือการ์ด4ดาวแน่ๆนะคะทุกๆ10 โรซึ่ง เอา Serval มาเอ้ย หลุดเลทเฉย ออกแซมเปิล เอา Serval มาให้ฉันเดี๋ยวนี้ แบบทำไมดวงฉันมันช่างโอ้ my god โมโหแล้วนะ รอบนี้ก็ไม่รู้อะไรใดๆนะฮะ สงสัยแม่บ้านคงการันตีแต่แบบ Serval อยู่ไหนอะ โวยวายแล้วนะโวยวายแล้วนะ คือจะเอาตัวสีดำมันยากขนาดนี้เลยเหรออ้าวออกดันเทิงเฉย เอ้ย อุ้ย ดันเทิง2ตัวเลยค่ะก็จะเป็น C2 ว้าวโอเคขอบพระคุณแต่ถ้าเป็น Serval 2ตัวจะดีมากเลย <laughs> โมโหแล้วนะ ตอนนี้เราเปิดไป30โปรแล้วเนาะ Go ไม่มีความรุ้งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่เป็นไรน้องก็จะแบบยืนแล้วก็ กระเถิบข้างไป Serval ฉันอยู่ที่ไหน อ้าวออกเป็นการ์ด <laughs> คงไม่ได้เรามั้ง Serval เนี่ยห่วย คือแค่ตัว4ดาวอยากได้แค่ Serval ให้กันไม่ได้หรอ ใจร้ายมากอันนี้ก็50รอบที่รอบ50ไปใช่ปะ ไปแล้วฟิว ตัวนี้แบบเงียบกริบ <sighs> เกมเกลือแต่ไม่เป็นไรแต่แบบ เห็นคนอื่นเขาก็ได้ตัวได้อุ้ยมาแล้ว เอ Serval C3 นะคะ มาดูกันซิว่าก่อนจะถึง 90 roll การันตีเนี่ยแม่บ้านจะ ได้ Serval กี่ตัว <laughs> เฮ้เฮ้เฮ้ โอเค Serval มาแล้วหนึ่ง <sighs> รอบที่ 6ปะน่าจะใช่นะ60ก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามันออกก่อนน่ะแบบถ้า Sliverwolf ออกก่อนแม่บ้านจะหยุดทันทีเลยนะคะก็คือได้ Serval แค่ไหนแค่นั้นนะแต่ว่าแม่บ้านคิดว่าคงไม่แล้วแหละน่าจะต้องการันตีแหละ Serval give me Serval give me give me give <laughs> ไม่ได้แล้วมันออกเป็นการ์ดอ้าวได้แอตตาอีกแล้ว โอ้ยไม่เอาขอกากบาทแอตตาได้ไหมไม่ได้ใช้อ่ะ <laughs> ขอโทษนะคะถ้าใครเล่นแอตตาอยู่ รอบที่7แล้วป้า อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวมันรุ้งทุกคนตัวมันมีขอบรุ้ง ตายแล้ว แม่บ้านได้5ดาวแล้ว ปุ้ง รอบที่70แต่ไม่รู้ออกมาเป็นใครจะตรงเรทไหมตรงแหละถ้าไม่ตรงขอไปลู่ถ้าไม่ตรงขอไปลู่อยากได้ไปลู่ถ้าไม่ตรงเรทนะขอไปลู่หรือฮิมิโกะ นะคะซึ่งแบบหนักกดเลยลุ้น ตื่นเต้น โอ้ย โอเคตรงเรทไม่หลุดโอเคโอเคยังดียังดี เพราะว่าอย่างน้อยก็ได้ตัวที่เราอยากได้แต่ Serval จะมาอีกไหมขออีกตัวหนึ่งโอ้ออกการ์ด <sighs> ฉันละเหนื่อยใจมากนะ โอเค จบการเปิดตู้นี้ค่ะ เพราะว่าถือว่าได้ Sliverwolf แล้วก็แม่บ้านจะหยุดนะคะ เพราะว่าแม่บ้านจะไม่ พยายามจะไม่เปิดเล่นเนอะเอาแต่แบบ สรุป โอเค สรุปแม่บ้านหยุดแล้วนะ ก็คือไม่เปิดต่อนะคะ เพราะว่ามันจะไม่คุ้มแหละ สรุปนะคะ แม่บ้านได้ Serval มา1ตัวนะคะ ก็เป็น C3 เนาะก็ เราก็ได้ดันเฮิงมา2นะคะ ก็รวมเป็น ได้รวมเบอร์มา2ตัวก็ได้เป็น C2 นะคะ แต่ดันเฮิงเนี่ยแม่บ้านก็ใช้เหมือนกัน ซึ่งก็เดี๋ยวรอถ้าเกิดตอน5ดาวเขามาเองก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ก็คือค่อยเปลี่ยนตัวหรืออะไร ค่อยว่ากันไปแต่อีกนานเลยกว่าจะมา <laughs> ซึ่ง เดี๋ยวนะ โอเค แล้วก็ได้ Sliverwolf มาแล้วนะคะ70 โปรทั้งหมดผลประกอบการก็ กลางๆนะสำหรับแม่บ้านคือกลางๆ เพราะว่าแม่บ้านอยากได้ อย่างที่บอกคืออยากได้ Serval โฟกัส Serval เป็นหลักคืออยากถ้าทำ6 4 6ได้จะดีมากแต่มันไม่ได้อะ ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรแต่ในใจมีเป็นหมื่นล้านคำแต่โอเคได้ Sliverwolf แล้วเนี่ยคือตัวแม่บ้านมันไม่มีแบบธาตุนี้เลยนะคะคือธาตุควอนตัมเนี่ยไม่มีเพราะว่า ตอนที่ก่อนหน้านี้ที่เป็นตัวอะไรนะลืมชื่อ <laughs> ตัวนั้นน่ะคือ แม่บ้านจะเล่นตามที่ตัวเองชอบเป็นหลักนะคะบวกกับดูด้วยว่าเอ้ยตัวมันแบบทำอะไรได้ประมาณนึงก็คือดูว่ามันน่ะทำประโยชน์อะไรได้ประมาณนึงแล้วก็ ชอบไหมชอบตัวไหมหรืออะไรอย่างงี้นะคะก็ โอเคก็ไม่แย่ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ซิลเอ้ยไม่ได้บอกว่าไม่ได้ Serval เยอะอย่างที่อยากได้นะคะแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่า70 roll ปิด job ก็ไม่ดีไม่ได้ดีไม่ได้แย่แต่ก็ไม่เกลือป่ะไม่รู้อ่ะ <laughs> แต่อย่างน้อยก็ได้ตัวที่อยากได้นะคะก็คือไม่หลุด rate เริ่มไม่หลุด rate นะ Sliverwolf คือไม่หลุด rate แต่หมายถึงตัวสีดาวอ่ะตัวสีดาวหลุด rate รัวๆเลยเว้ยแต่แอตตานี่มาจังเลยไม่ได้จะใช้โว้ยแต่ไม่เป็นไรนะ ช่างมันช่างมัน ก็กดไปนะคะแต่ว่าไม่ได้ใช้นะคะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันใช้น้องไม่เป็นอ่ะ <laughs> โอเค Sliverwolf ก็ มาเกิดแล้วเดี๋ยวเอามาใส่ทีมให้ดูหน่อยเดี๋ยวค่อยไปอัพอีกทีหนึ่งนะคะเอาน้องมายืนก่อน นี่นะคะ Sliverwolf เรียบร้อยจ้าได้มาแล้วนะคะโอเคก็ระทึกโคตรระทึกเลยบอกตรงโอเคถ้ายังไงก็ใครอยากได้ตัวอะไรหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะส่วน Sliverwolf เนี่ยถ้าถามแม่บ้านว่าควรเปิดไหม โดยส่วนตัวนะคะจากที่เล่นเกมนี้มาแนะนำว่าให้ดูทีมเราเป็นหลักแล้วกันเนอะคืออยากได้ตัวไหนอะลองดู skill ลองไปใช้งานดูก่อนว่าเขามีให้ลองด้วยเนอะไปลองแล้วดูว่าอยากได้ตัวนี้เข้าทีมไหมจะได้ใช้งานมันไหมหรือว่าถ้าชอบแล้วไม่สนอะไรเลยก็จัดไปได้เลยนะไม่เป็นไรนะเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเกมนี้ใช้ได้ทุกตัวนะคะอยู่ที่เราจัดทีมเลยนะก็ ถ้าใครอยากได้น้องก็ขอให้ได้นะคะสู้ๆถ้าใครอยากได้นางก็ขอให้ได้แล้วกันนะถ้ายังไงวันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเนาะ บ๊ายบาย